ประเพณีสงกรานต์ ของปีนี้นะครับ ก็การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ สนับสนุนนะครับการติดตั้งประปาหยอดเหรียญนะครับทั้งหมด สิบสี่ เครื่องนะครับ โดยเน้นพื้นที่หลักนะครับ ก็ลานประตูท่าแพนะครับลานข่วงประตูท่าแพจำนวนหกเครื่องนะครับแล้วก็เส้นทางบนเส้นทางของถนนท่าแพจำนวนอีกอีกห้าเครื่องนะครับ แล้วก็ที่สกาดสวนสวนแก้วอีกสองนะครับ ครับผม ก็ แล้วการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ก็ยังติดตั้ง ประปาหมอกควันนะฮะตรงประตูท่าแพนะครับตรงซุ้มประตูท่าแพเลยนะครับ ก็ จะใช้งานนะฮะสำหรับการใช้งานนี่ วันอาทิตย์เนี่ยจะจะให้เสร็จก่อนนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันอาทิตย์นี้แล้วก็จะแถลงข่าวนะครับพร้อมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ที่บริเวณเราจัดการแถลงข่าวที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงสามกษัตริย์นะฮะตึกที่สามกษัตริย์นะครับ